สวัสดีนะคะ เพื่อน FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาไถนานะคะ ที่จริงไถไว้หลายวันแล้วนะคะ แล้วก็หญ้าก็ตายไปมั่งแล้วนะคะ แต่วันนี้มาปั่นนาค่ะ นี่ค่ะ นี่ไถไว้แล้วนะคะ ไถไว้หลายวันแล้วค่ะ แต่วันนี้เราจะมาไถให้มันละเอียดอีกทีนะคะ คือเขาเรียกว่าปั่นนะคะ ปั่นดินพรวนดินนะคะ ถ้าพรวนดินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเมล็ดข้าวมาหว่านนะคะ เป็นการทำนาแบบไม่มีน้ำนะคะ นาสมัยใหม่นะคะแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ไม่เปลืองแรงงานนะคะ เหมาะสำหรับสวนะคะ สวที่ทำนานะคะ เราก็เอารถมาไถแล้วก็มาปั่นนะคะ เวลาเราจะหว่านเมล็ดเราก็จ้างคนมาพ่นเมล็ดอีกทีนะคะ เพราะว่าลำพังสวจะเดินหว่านนี่เหนื่อยนะคะ จะเดินหว่านข้าวนะคะ จำเป็นต้องจ้างนะคะ ก็มันก็ไม่แพงเกินไปนะคะ คุ้มทุนอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ทำนาเราก็จะรกนะคะ เสียดายนะคะ ก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปนะคะ ถ้าลูกหลานเขาไม่ทำงานแล้ว เขาปลดเกษียณแล้ว เขาก็คงจะมาทำแบบเรานะคะ มันก็พออยู่ได้นะคะ เอาข้าวไว้กินนะคะ เก็บข้าวไว้กินด้วยนะคะ ที่เหลือก็ขายนะคะ เพราะว่าเราอยู่ชนบทนะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ที่จริงมันก็ยั่งยืนนะคะ อยู่ชนบทนะคะ ไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ พออยู่ได้นะคะมีน้องบุญรอดสุนัขคู่ใจนะคะ เขาจะเฝ้าอยู่ที่สวนนี้นะคะ นี่น้องบุญรอดวิ่งไปวิ่งมานะคะ สนมากนะคะ เขาเรียกว่าปั่นนะคะวันนี้นะคะ นี่ตรงนี้ยังไม่ได้ปั่นนะคะเพียงแต่ไถไว้นะคะหญ้าส่วนมากไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าพอเราไถแล้วหญ้ามันก็ตายนะคะ กลายเป็นปุ๋ยพืชสดเลยนะคะ กลายเป็นปุ๋ยไปนะคะ ช่วงปั่นนานี่รถไถ ชนิดนี้นี่จะไม่ชอบน้ำนะคะ เขาจะชอบดินแห้งๆนะคะมันจะปั่น ได้ไวนะคะ มาชมกันยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆตอนแรกว่าจะไม่ตัดเสียงนะคะแต่เสียงรถไถมันดังนะคะ ก็เลยตัดเสียงรถไถออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงเหนือไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะดีนะคะ ขอขอบพระคุณ เพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ